ไปกินโรตีดีกว่า
นี่
โรตีแล้วก็ชาชักร้านอร่อยที่สุดของจังหวัดสตูลครับ
อุ้ย
ต้องไปที่นี่เลยนะเขาบอกว่าถ้าคุณจะกินโรตีชาชักนะครับ
ใช
ก่อนที่คุณจะกินนะคุณก็ต้องดูลีลาการชักชาของพ่อค้าเขาก่อนนะฮะไม่งั้นเขาจะเสียกำลังใจเสียขวัญมากๆนะฮะ
่ อ่า ค่ะ
เขาต้องการชักให้เราเห็นนี่แหละครับคุณครับ
อืม
นะคุณนุสลีบิลังโหลดนะฮะเจ้าของร้านบังฟาน โชว์ลีลาการชักชาที่เพิ่มความกลมกล่อมและนุ่มละมุนนะครับคุณจริงๆนะไอ้ที่เขาทำแบบนี้มันทำให้ชาเนี่ยมีรสชาติที่นุ่มละมุนขึ้นมากเลย
ค่ะ เหรอ
นะฮะใช่ลูก
อืม
นะฮะคุณนุสลีแกบอกว่าเปิดร้านขายเนี่ยมานาน10 ปีแล้วคุณขายดีวันละ100 กว่าแก้วมีจุดเด่นอยู่ที่รสชาติกลมกล่อมหวานกำลังดี
ตอนนี้นะคะยิ่งขายดีขึ้นไปอีกหลังจากชาไทยไงได้รับการจัดอันดับ 7 ของโลกค่ะจากเว็บไซต์ด้านอาหาร
อ่ะ จ้า
นอกจากชาชักนะคะก็ยังมีชาอีกหลายรสเลยอร่อยโดนใจในวัยรุ่นรวมทั้งโรตีที่กินแล้วก็เข้ากันอย่างดีเลยนะคะ
อืม ครับ
ตอนนี้เนี่ยมีสาขาในจังหวัดสตูล2แห่ง
อืม
และหาดใหญ่3แห่งนะคะ
อืม
ร้านก็จะชื่อร้านโรตีบังฟานตำบลพิมานอำเภอเมืองสตูลนะคะไปกันได้อุดหนุนกันได้เลยนะคะ
ครับ มี2 สาขาใช่ป่ะมีสาขาในสตูล2
ใช่
แห่ง
ใช่2 แห่งเลย
แล้วก็หาดใหญ่อีก3 แห่ง5 แห่งด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะโอ้โห
นะครับ คุณต้องดูลีลาเขาด้วยนะครับเขาอุตส่าห์โชว์ลีลาให้เราดูแต่จริงๆแล้วมันมีรสชาติด้วย
แล้วนี่เขา ใช่เขาบอกเขาขายได้คิดดูนะวันละ100 กว่าแก้วเขาต้องโชว์ลีลากว่า100 กว่าครั้งอะ <laughs> แล้วเขาต้องชักชาไปอย่างนี้ชักชาไปอย่างนี้เราต้องดูให้เต็มอิ่มดูก่อนที่เราจะกินเราต้องพินิจ
ใช่
ชาก่อน
ใช่ครับ
<laughs> ได้ไหม
ได้
โอ้พ่อแม่เกษตรกรนะคะนำมะม่วงหาวมะนาวโห
เออ
นะคะมาแปรรูปค่ะเพิ่มมูลค่านั่นเองค่ะแต่จะแปรรูปอะไรเดี๋ยวไปชมนะคะ
จ้ะ อืม
ป้าสมบัตินะคะเจ้าของไร่ทูบโชติตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะเก็บลูกมะม่วงหาวมะนาวโหปลูกไว้ตามที่ว่างในสวนนะคะเพื่อนำมาแปรรูปแล้วก็สร้างรายได้เสริมนะคะ
อืม จ้ะ ครับ
วิธีทำของเขาก็คือเริ่มจากแกะเม็ดออกแล้วก็แช่น้ำเกลือแล้วนำมาปั่นปั่นปั่นนะคะนี่แกะเม็ดก่อน
นี่ดำๆอันนี้
ใช่จากนั้นนะคะก็จะนำไปเคี่ยวกับน้ำตาลค่ะแล้วก็จะนำมาทำเป็นแผ่นๆตากแห้งค่ะก็จะขายได้กิโลละ200 บาทนะคะมะม่วงหาวมะนาวโหมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยขับเสมหะแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลย
ใช่คุณอยากชิมมะม่วงหาวมะนาวโหตากแห้งเนี่ยนะครับโทรสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราฝากเบอร์ไว้ที่เพจของเรา
นะ นี่ไงแปรรูป
ผมขออนุญาตนะอันนี้ขยายความหน่อยคุณพ่อคุณแม่มะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยมันมีอยู่ในเรื่องของนาง12ที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยนะครับแล้วเราก็ปลูกทิ้งปลูกขว้างกันไปโดยที่ตอนหลังๆนี่เองเพิ่งจะมารู้สรรพคุณข้างขวดของเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณ กินเข้าไปเนี่ยนะโอ้โหร่างกายของเราเนี่ยถ้าทานเป็นประจำนะครับคือมีประโยชน์มากๆมันมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ
ค่ะ
ที่สารที่จะก่อให้เกิดมะเร็งด้านอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
คือไป search ดูได้เลยสรรพคุณดีมากๆถ้ากินผลดิบอย่างนี้นะฮะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นตัวยาอีกอย่างหนึ่งถ้ากินผลที่มันเป็นสีแบบสุกๆแล้วอะครับเอามาปั่นก็จะได้คุณประโยชน์ต่อร่างกายเราอีกอย่างหนึ่ง
ดี ใช่ อืม ค่ะ
นะครับตอนที่พ่อส่งไปให้อะแล้วเอาไปแช่อิ่มอะ
อืม
คุณอร่อยมากๆอร่อยมากๆแต่สรรพคุณของเขานะครับที่เขาซ่อนเอาไว้แล้วเขาไม่ได้บอกเราเลยที่บอกว่านาง12ให้พระรถเมรีอ่ะ
ค่ะ
ให้พระรถเนี่ยไปเอาดวงตาแล้วก็ไปเจอมะม่วงหาวมะนาวโหในเมืองนาง12เนี่ย
สนุกอะชอบฟังอะ
เขาเขียนเอาไว้ในนั้นจริงๆครับแต่จริงๆอ่ะเขาซ่อนกุศโลบายเอาไว้ว่าอ๋อมันมีมา
เออใช่ใช่ อ๋อ
แต่มันมีสรรพคุณยาอยู่ในนั้นเยอะมาก
ค่ะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง